นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะอะระหัง สัมพุทโธ วิจาจารณสัมปันโน โรกวิดุอนุตตโรปุริสธัมม ราธิสัทธาเทวมนุษย์ นางพุทโธภะคะวะติ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธาสันดาน ตัดมูลกาเลสมาน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวาคนทากรรมจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาลาโอคากันดาน ชีทางบรรเทาทุกข์ และชีสุข กาเสมสาร ชีทางพานาลือพาน อ่านพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจาพิธาจาก สุจารัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้ถึงพิง มาลาบาบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนดน้อม ศิรกาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนานนิรันดรกราบ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพ วินยุหิ ติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องศาสสันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และก้าวกับทางนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อาลึกโอราน พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจครอง รู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจากราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาติทางจัตตาริปุริสยุคานิอา ปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย อาหุนายโย ทินายโย อัญจริการณิโย อนุตตรังปุญญัก โรกาสาติ ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แด่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันภาย สารแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจนาเปลือตรา ข้าขอนหมู่พระสรา พกทรงคุณา โนกุลประดุจจรำพัน ด้วยเดชบุญค่าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและกราบเสื่อมสู่ กราบ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เตนะสัจวัชเชนะ วัฏเตยังสาธุสาสเน
วัฏเทยังสาธุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง
เตนะสัจวัชเชนะ
เอเตนะสัจวัชเชนะ